โอ้โห สวัสดีครับ หมวดดีนมนม หมวดดีนมนม มันย้ายถ้วยให้ตัวนี้ได้ปะวะ <laughs> ไม่น่าเลย ว่าจะสุ่มเล่นๆมันเดินออกเฉยเลย สุ่มย้ายได้ปะวะย้ายถ้วยได้ไหมกับย้าย stat เนี่ย โห25 19ใครมี stat คิ้วขายบ้างวะ โหไปยังไงวะเนี่ย 1.67 เนี่ย ต้องทำยังไงให้ได้ให้มันหนึ่ง สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้เราจะเล่นทัวร์นะครับ เล่นยังไง ให้มันไอ้นี่ดีครับไอ้มาร์คสวัสดีครับ ใครรู้เกี่ยวกับทัวร์บ้างฮึ มันเล่นยังไงมันต้องเอาตัวอะไรไป คือตอนนี้นี่ ตัวเนี้ยสำคัญ ต้องหา stat ให้มันดีๆใครหมุนบ้างหมุนเหรอ ใจผมได้อวตารแล้วพี่ 1,700 รวมโอ้โห อวตาร โซกอตต้องใส่ให้ แล้วก็ บอสแล้วก็ ฝันดีครับฮะ มาฝันดีแค่นี้เลย อุราฮาระ ไม่ต้องเอาตัวอะไรแทนอะ เพิ่งทำการโล่เสร็จแต่มันใช้ไงพี่ <laughs> พี่ก็บอกไม่ถูกอ่ะมันต้อง ไอ้นี่ว่ะ เพิ่งทำการอันนี้ไปเหรอผ่านแล้ว ใครรู้เล่นหอบ้างว่า มันควรใช้ตัวอะไรแทนตัวเนี้ย มันต้องใช้ตัวที่มันเป็น damage DoT ปะ วันนี้มีคนลงทุนออกเข้าดิสใหม่เพื่อล้างยศซะด้วย แล้วก็รับยศคืนไป แบมบี้เหรอหรือจะเป็นแบมเหรอ แบมเป็นธาตุไฟไม่น่าใช่นะ ทัดปะ คิดว่าทัด ดีไหม ฟูบุกิดีพี่ลงหอเหรอ ไลฟ์หมุนไม่พักเลยอ่ะเป็นคนเดียวปะใครมีไลฟ์หมุนบ้างอ่ะ มีใครไลฟ์หมุนปะ ฟูบุกิเหรอ ลองเอาทัสึมากิไปแล้วกัน ตะกี้หมุนเหรอ ไลฟ์หมุนครับเอ้าของต้นไลฟ์วาร์ปเอ้าทำไมมันหมุนอ่ะ YouTube กากบ่ เออหมุนจริงอ่ะ เออมันหมุนอ่ะทำไมมันหมุนอ่ะ ฮัลโหล เกมดี โอเคไม่ได้เป็นคนเดียวแล้ว <laughs> เออทำไมมันหมุนวะ ผมนึกว่าเน็ตผมเน่าสรุปไลฟ์หมุนเออเป็นที่ไลฟ์พี่วะ ตัวรีตอนไหนครับเอาเหมือนจะอัปเดตนี้มั้งครับไม่รู้อ่ะเห็นบอสพูดว่าเห็นบอสพิมพ์ว่า เหมือนจะรีแล้วใกล้รีแล้วเหมือนจะแบบว่าเหมือนจะเป็นตัวใหม่มาแล้วอ่ะทัวร์ ตัวทัวร์ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะรีตอนไหน กลัวต้องถามคุณโคเอมอนครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผมมาแล้วครับสวัสดีครับ ผมไต่หอไป top หนึ่งได้แต่ผมปล่อยแตกแล้วเอ้าทำไมอ่ะ ไม่อยาก top หนึ่งเหรอ ตอนนี้ตกมา20-30นิดๆอ๋อ หวังว่าจะตายอยู่นะ ตายแหละ ตัวผมสนใจ mythic shard สุดแล้วเหรอโอ้โหพี่อยากได้ไอ้โฮมูระดิ พี่พลาดไอ้ โรเจอร์ไปแล้วก็เลยอยากได้โฮมูระ อยากทำ God ลี่ควรทำตัวไหนก่อนดีครับพี่ ถ้าแนะนำเลยนะอยากได้จริงๆเลยนะพี่แนะนำกาโร่ครับ ตัวแรกเลยสำหรับพี่ จะได้ไม่เปลือง shard เอาแบบสุดๆไปเลยเอา ตัวนี้เลยครับ ทันไหมครับทันครับหนวดขาวหาจากไหนนั่นต้นหาไม่เจอหนวดขาวมันหาจากตัว mythic ธรรมดานะต้น ถ้าไม่หมุนก็ค้างอะไรพี่อ่ะใช่เหรอ กาโร่ทำยากไหมครับพอประมาณครับ แต่พี่ว่าไม่ได้ยาก มาก ตัวอะไรแทนโรบินได้บ้างครับน่าจะเป็นจินครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเก็บคิวจะเก็บทันไหม นั่นแหละต้นไม่เห็นเข้าตู้เลยมัน ไม่รู้มันบักตู้มั้งช่วงเนี้ยพี่เห็นนะ โรเจอร์ชิวๆ250แต้มบวก100แต้มเป็น350หรอ โอคารุนทำอะไรได้ครับโอคารุนไม่ค่อยได้อะไรได้แล้วครับช่วงนี้ตอนนี้มันเป็นตัวไม่เก่งแล้วครับ ถ้า All Star X มาพี่เล่นไหมครับเล่นครับ มีทั้งค้างทั้งหมุนกระตุกอ่ะใครกระตุกบ้างครับใครมีใครปกติไหมช่วยบอกหน่อยไลฟ์นี้มีใครปกติไหมเพราะว่า ของพี่ปกติแล้วตอนนี้ของพี่ปกติแหละไลฟ์เป็นไรทำไมไลฟ์พี่กระตุกแปลกๆกระตุกใช่ไหม อันนี้พี่ไม่รู้แฮะเป็นที่อะไรวะ น่าจะเป็นที่เน็ตห้องพี่แล้วล่ะ คือถ้าไม่จำเป็นพี่ก็ไม่อยากใช้หรอกนะค่ายเนี่ยแต่ว่ามันจำเป็นจริงๆวะ ผมปกติเหรอผมปกติแล้วโอเค ฟาร์มรีโลตรงไหนดีสุดครับ รีโลโกด่านโกคูแบ็กครับ ต้นหายแล้วพูดปุ๊บหักเป็นหมุนเลยเหรอ อะไรวะ กระตุกเหรอชิบหายเป็นที่อะไรวะ เห็นคนบอกลงหอคอยหมดยากชั้นศูนย์เหรอ ยังไงนะ ไลท์วาร์ปเหรอวาร์ปเลยเหรอ มันเป็นที่อะไรวะเนี่ย เน็ตกาก ชัดเลย ผมไม่กระตุกนะใช้ Wi-Fi 5G หรอวาร์ปเหรอ ที่ผมลง Legend Stage ด่าน3ไม่ไหวอะเอาต้องใช้อะไร Legend แกมมี่ก็น่าจะไหวแล้วนะ ด่านไหนด่านใหม่เหรอแกมมี่ครับ ไลท์ดื้อใหญ่แล้วเหรอไลท์กระตุกเลยเหรอโอ้โห เอ้ยเป็นที่อะไรวะ ผมว่าอย่าใช้ 5G เลยเหรอ ไคโดหาไงพี่ไคโดหาจากตู้3ครับ เฮ้ย ไม่ไคโดหาจาก story หรือ legend เนี่ยแหละด่านของวันพีซอ่ะ มันต้องหา story มั้ง story 6อ่ะ ด่านลูฟี่ skin เอสคานอ raid เหรออ๋อ raid เหรอเออ raid ลืมเหมือนกัน raid skin เอสคานอยังหาหายังไงครับอันที่มีปีกอ๋อตอนนี้หาไม่ได้แล้วครับมัน limited ไปแล้ว ไคโดหาจาก raid เออลืม เออเป็นอะไรอ่ะนนท์ วันนี้เพื่อสุ่มได้แมงกะพรุน unique แคนเหรอฮะเพื่อนสุ่มได้เหรอโอ้หาแล้วจบแล้ว มี skin ทรงขายไหม skin ทรงไม่น่ามีแล้วนะหมดแล้ว หมดแล้วตอนนี้ โอ้ยลืมกดอันนี้โอ้โหจบแล้วไปเจอดราม่ามาดราม่าอะไรอ่ะร้อน กระตุกมากเหรอทำไมมีไคโดตัว2ตัวครับ ไคโดอันนี้ลงแบบไม่มีไอ้นี่ครับ ลงแบบไม่มีโหมดครับเขาเรียกว่าอะไรนะลงแบบไม่ นั่นแหละลงแบบไม่ใช่เทรดครับ มาม่าอะไรครับเสี่ยเออมาม่าอะไรอะนนท์ มาม่าต้มยำอ๋อตายแล้วอร่อยเลย อากาศร้อนมา4 วันแล้วโอ้โหร้อนจริง สยองจัดเลยพี่บัสโล9 speed 50ระเบิดไม่มี slow หน้าบูดเลย <laughs> ของจริง มาม่าคนดังมาม่าคนดังเหรอมันเกี่ยวอะไรกับ Roblox ไหมไม่เกี่ยวใช่ไหม 3 12 11 10 9โอเคหมุนกระตุกแทนอะ800กว่าคิว อ้าวไม่ได้เหมือนเดิมตรงกับนิกะลงทัวร์ไหวไหมครับ ไหวไหวนะ ตรงกับนิกะ ไม่มันถามว่าไหวไหมมันก็ได้แต่ว่า มันคิวไม่เยอะ ไลฟ์หมุนมากเหรอหมุนเลยเหรอ หมุนมากเลยเหรอเออมันหมุนจริงว่ะของพี่ก็เริ่มไอ้นี่แหละ เอ้ยแต่ว่า มันขึ้น stream ปกตินะ หมุนเหรอ หมุนหนักเลยเหรอเนี่ยโอ้โห กาโร่ไม่ได้ ลองดีป่ะวะ เอากำลังจะทำเอเกประตูโทจิกำลังจะทำจะได้เลยจะได้เลยเหรอ ได้เลยเหรออะไรวะดูไม่ได้อารมณ์เลยมันเป็นอะไรอ่ะพี่ ไม่รู้อันนี้มันไม่ได้เป็นที่พี่แล้วเน็ตอ่ะเพราะว่าตอนเนี้ยพี่ปกตินะ เออมันกระตุกจริงว่ะ แค่ภาพเบลอขนาดปรับ 1080อ้าวผมหมุนนะเอ้า ตรวจสอบเน็ตตัวเองแล้วมันปกติ test speed เนี่ย กระตุกเป็นบางช่วงโอ้ใช่ใช่กระตุกเป็นบางช่วงแบบกระตุกตึ๊บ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 เนี่ยเน็ตก็ปกตินะ บน stream มันก็เขียนว่า run ปกตินะ 9,000K เนี่ย ปกติมากเลยตอนเนี้ย ผมก็ปกติแต่ว่า ในไลฟ์อ่ะมันกระตุกยับเลย ไม่เป็นที่เน็ตก็เป็นที่ YouTube อ่ะสองอย่างอ่ะคน live stream อ่ะน่าจะมีปัญหา ไม่พี่ก็อาจจะต้องตั้ง delay ว่ะ ตั้งไม่ได้ด้วย ใครกระตุกลองรีเน็ตยังมีคนปกติไหมถ้าแบ็คไม่คืนตัวผมจะ ฆ่าตัวตาย อะไรจะขนาดนั้น หมุนบางช่วงไม่กระตุก ทัวร์ไม่นับ trade แต่นับ stat ไหมนับครับ stat ต้องนับ stat ต้องเอาสุดครับ ตอนนี้ปกติละปกติแน่นะ ทำไมของพี่มันยังกระตุกอยู่วะ ไม่ต้องเปิด AFK ละพอได้ละโอเค เริ่มปกติแหละ อันนี้เริ่มปกติละเดี๋ยวนะ มีใครมีเราได้โหลดอะไรกันไว้ปะวะ ไม่นะไม่น่าโหลดอะไรไว้นะ หมุนเลยเหรอเธอ กำลังฟาร์มท่า750ได้150ลัง ชิ้นล้างเลือดค่ะ ปรับ delay 3 วิอ่ะเออมันไม่ถ้าจะปรับ delay มันต้องปรับตอนไอ้นี่เว้ย ปรับตอน ขึ้นไลฟ์แต่อันนี้พี่ไม่ได้ปรับไว้ไงอ่ะกระตุกอ่ะ เออหมุนจริงเออ ใช่แต่ YouTube อ่ะมันขึ้นว่าไอ้นี่นะ แต่ YouTube มันขึ้นว่า stream ได้ปกตินะมันน่าจะเป็นที่ YouTube ป่ะวะ พี่โหลดหนังไว้หรือเปล่าไม่ได้โหลดอะไรเลย เอาสูตรนอน on เกมเดี๋ยวไม่ใช่แล้ว ฮะ ผมพิมพ์ไปส่วนตัวนะพี่อ๋อได้เลยน้องนนท์ ไดโอยังไม่มาเลยใช่ ก็ พี่ไม่รู้ว่ามันเป็นที่พี่หรือเป็นที่เน็ตนะลองกดดูแบบ ไม่นี่แล้วกันแบบไม่ต้องแบบ ไลฟ์สดตลอดเวลาอาจจะ delay กันเองสักนาที2 นาทีอ่ะเอ้ยสัก10 วิอะไรอย่างเงี้ย ขึ้น stream ใหม่ไหมเออดีไหม บอทใช้งานได้ปกติ ไปที่อะไรวะ ต้องขึ้นไลฟ์ใหม่ไหมเนี่ย รีเครื่องเลยเหรอ สวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวขอรีเครื่องรีเน็ตแป๊บนึงแล้วกันเดี๋ยวมา แป๊บนึง เป็นที่พี่เหรอมันเป็นที่ YouTube ด้วยเว้ยมันไม่ใช่เป็นที่พี่ เป็นที่ไดโอยิงเน็ตชัวร์อะลองดูไม่เสียดายทำไมคนอื่นหมุนผมก็ปกติทุกอย่างปกติเหรอนนของนนปกติเหรอ เน็ตผมปกติแต่พี่ไม่ปกติ มันส่งสัญญาณไปที่ YouTube อะ ผมไม่กระตุกนะตอนนี้ไม่กระตุกใช่ไหมเอ้ยแต่ของผมมันยังเป็นกระตุกอยู่ อ่ะเดี๋ยวผมรีเครื่องแป๊บนึงแล้วกันแป๊บนึง ทำไงให้เว็บสูงๆแบบพี่อ่ะของผมจบก่อน เว็บสูงๆเว็บสูงๆยังไงอะครับ ของผมปกติแล้วพี่ตอนนี้ต้นปกติละปกติเหรอผมก็ปกติก็แต่ไม่ได้ดูแบบจุดแดงเหรอ ถ้าดูแบบจุดแดงน่าจะกระตุกอะตอนเนี้ย ดูแบบจุดแดงกระตุกกระตุกแน่นอน ปกติแล้วพี่เอาบางคนปกติ อ่ะเดี๋ยวมาแล้วกันนะครับ ของทัวร์นาเมนต์เหรอพี่ของทัวร์นาเมนต์เหรอต้องรีบเคลียร์ creep น้องต้องรีบรีบเคลียร์ creep ให้ได้ไวๆ อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ